เขาบอกมาก
แต่จะฮะควายนี่กินหนัง หนังควายจีนี่กิน
ได้อย่างอย่างลูกโอ้
ลูนี่
ฮักเรียบเป็นหนังควายจีว่าเบอร์ฮะ
ลูนี่แบบค่อยมากเลย มาสันทัดอะไรลู
ลูกนี่แบบพอสามชาติ
แม่นครับ
อันนี้เป็นใจนี่ของเขานี่ของเขาเก็บ ว่าขึ้นรถเลยไปไป ไปช่วยกันขึ้นรถ อ้าวมาละอ่าฝรั่งนี่มาแล้วเฮ้ย เหรอ มากวนมากวนเนอะมากวนไม่ได้เนอะ
วันวันนี้อย่ามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครับ
ฮะ
เปิงใจบ้านนี่ขนาดครับเนี่ย
แต่ก็มาเล่น
เด้ครับเนี่ย
อืม
จะจะเอาขนมมาขอฝากนะครับเนี่ย
อ๋อขนมมาฝากมามามาอู้กันก่อน
จะมาแม่ครับจะมาจะมาขอเลย
โอ้มากันดีละเดี๋ยวยิงช่วยให้เอาขนเก้าอี้ไปเก็บวัดโดยบักเอา
ได้ได้ได้ครับ
มานั่งไปก่อน มานั่งเลยนั่งเลย ผมมาเดี๋ยวนี้ลูกที่ไหนมาบอก
ลูกบ้านครับหางดงครับ
ลูกหางดงมาโอ้ วัดวัดอะอย่างนี่ขนมอย่างครับ
ขนมถ้วยโบราณครับ
ขนมถ้วยโบราณโอ้โหน่ากินขนาดอันนี้ตั้งใจเอามาให้เลยอ่ะ
แม่นครับ ตั้งใจทำมาคือ
เอามาเพื่อ จะฝากตัวไปซิด
แม่นครับจะมาขอฝากเป็นซีด
โอ้ แล้วลุงชัยว่าไง
ได้
โน
ได้
ลุงชัยฮับกะ
ครับเนาะครับเนาะ
เออ ครับ
ลุงชัยฮับตัวเป็นซิดเนาะเนี่ยนี่เป็นซิดผู้น้อง
ครับ
เป็นผู้น้องลุงชัยนะ
ครับผม
แต่ว่าความสามารถถ้าตัวจะมาอยู่ในแก๊งวัยรุ่นลาวาเนี่ย ความสามารถต้องมีเนอะ
ครับ
เดี๋ยวไอ้เสมจะถามก่อนว่าความสามารถที่ ที่ตัวจะต้องมีเนี่ยคือไอ้อย่างพ้อง
แม่น
อย่างลุงชัยเพิ่นมีลุงชัยเนี่ย เอกลักษณ์เพิ่นเลยก็คือ ขี้ใส่เตียว
เนาะ
เยี่ยวใส่ที่นอน
อ่า
อ่า ตัวจะง่ายอย่างเปิ้นได้ก็
เอาเป็นว่านะผมมาอยู่ที่นี่เนี่ย
ครับ
ก่อยเนี่ยผมแอบแนมไม่กวนเนี่ย
โอ้เนี่ยได้อยู่
แม่นครับ
แล้วแบบขี้ขี้
งานปากก่อยพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงให้หมดครับ
ได้ เลี้ยงหมดตัว
แม่น
แล้วขี้ใส่เตียวนี่ได้ก็อย่างลุงชัย
กลัวจะมีพ่อเหมือนกันครับอันน่ะ
ตั้งจะได้อยู่เนอะได้ขี้ใส่เตียวเยี่ยวใส่ที่นอนนี่ก็จะได้อยู่
ครับ
โอ้ที่บ้านที่ทำ
เป็นขนมไทยนะครับ
ทำธุรกิจเป็นขนมไทย
แม่นครับขายขนมไทย
ลองขอเปิดดูไอ้ไอ้พอหน่อยได้ก่อนโอ้ยน่ากินอันนี้อันนี้อะไรอย่าง
อันนี้ขนมถ้วยครับ
โอ้ยินดีจะนั่งเลิศปะกันแต่ว่านี่มาได้นะ
แม่ครับวันนี้มาฝากก็
วันนี้มาฝากตัวเป็นศิษย์เลย โอ้โอ้
โอ้ ใส่ใบเตยเลยครับหอม
ขนม โอ้หน้าตาก็โอเคเดี๋ยวขอสุมาเดี๋ยวกำแล้ว
ครับผม
นี่แผ่ดอกเปิดโอ้อันนี้ตั้งใจมาฮื้อเลยกะ
กินมาได้นะครับดอก ครับแม่นครับ
ว่าพอจิมก่อนจิมบอบละ
โอ้ เหมาะนะครับเนาะ
อืมหลับหลับลุงชัยจิม
โอ้
ดีแล้ว
สักหน่อยครับลุงชัย
น้องเปิดอุตส่าห์ กินน้อยเดียวกึ่งเดียวพอ
นำเข้าเลยนะขนม
โอ้แสดงขนมฮะ
ฮ่าอย่าง
ผมป้อนนี่จะดีอ่ะ โอ้ลำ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 
ลำครับเนาะ
อันนี้น้องกินกินได้ก่อนก็ว่ากินได้แล้ว
ได้ ใช่แล้วครับ
ก็ลองกินให้ไอ้พอไม่ใช่มาวางยาไอ้เขานะ
โอ้ บะหมี่ครับบะหมี่ครับ
มามีเนาะ
อืม
อันนี้เป็นฝรั่ง
โอ้ปืดขนาด
คือนี่ ว่าเป็นฝรั่งแต่ก่อน ถามแต่แต่อาอาซื้อ
เป็นลูกครึ่งครับ
เป็นลูกครึ่ง
แม่
อันนี้เอ่อ คือแบบสาระเลยอีดูอ่ะสาระเลยอ่าถามเลยเป็นฝรั่งแต่ก่อน
ครับ เป็นลูกครึ่งครับ
เป็นลูกครึ่ง
แม่นะครับ ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ มันเมืองกว่าฮาแหมเลย เมืองกว่าฮาแหม ลาบดิบนี่กินได้ก่อน
ถ้าเป็นหมูได้กินครับ
พอเป็นหมูลาบหมูลาบควายนี่บ่กิน
มากๆครับแต่แต่ถ้าควายนี่กินหนัง
เอาบอกมาก
หนังควายจีนี่กินครับ
นี่อย่างอย่างลูก โอ้
ลูนี่
ฮักเลียดเป็นหนังควายจี่ว่าบ่ฮะ
ลูนี่บอกค่อยมากเลย มาสันทัดอะไรดู
ลูกนี่แบบพอสามชาติ
แม่นครับ หีบบ่ค่อยจะถนัดอะไรครับมันอันนี้
นี่หูจักบอกฮีคุณ
ครับ
ให้ให้เกินไปเนอะอันนี้อันนี้ดาวรุ่งเลยเนอะ สำหรับไอ้ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งเลยเอาอีก ขอแบ่งหูดังมาให้ไอ้พ่องได้ก่อนหูดังตัวเนี่ย
มันจะทอดมาได้เลยครับ ได้ให้มาปากันบ่อยครับ
เนาะ
แล้วเดี๋ยวแน่มันถึงอยากกลมกลืนคนเดียว
เอ็นเลยโอ้หมายความว่าถ้าเราอยู่ด้วยกัน
แม่นแม่นครับ
แล้วปูหัดหนวดมันยังมาขาวเลยอ่ะ
โอ้ยขนาดไม่ได้อยู่จะคล้ายกันแล้วนะเนี่ยดูฮะ
เข้าท่าเด้อ คุณพ่อเป็นคนที่ไหนครับ
คนอเมริกาครับ
คุณพ่อเป็นคนอเมริกาเลย
แม่นครับ
ส่วนคุณแม่
ต่างดงนะครับ
คุณแม่ห่างโดงคุณแม่เป็นคนเมืองเนาะ
แม่นแม่นครับ
คนเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ เปิ้ลได้สืบทอดในการอู้หรือว่าวัฒนธรรมทางการกินการอยู่เป็นคนเหนือไปเลย
แม่น
ก็เลยได้ใจกำอู้เหนือ
แม่นครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกน้อยคน
น้อยขนาดครับเนาะ
น้อยคนที่เขาจะได้พบปะแต่ว่าที่ผมยังสะดุ้งเลยครับ เข้ามาหลงตังครับแค่เงี้ยวอย่างโอ้เอานี่สะดุ้งเลยอ่ะ
แปลกนะครับเนาะ
โอ้แปลกแปลกแปลกอันนี้ก็ถือว่าเป็นความยินดี
ครับ
และก็ดีใจตัว
ครับผม
ที่ลูกหลาน เนอะได้สืบทอดวัฒนธรรมในการอู้ กับเมือง ซึ่งผมนี่ดีใจอยู่แล้วผมหันคนเมืองเขาที่ไหนแบบว่ากรุงเทพกา ต่างจังหวัดต่างจังหวัดแล้วปะกันแล้วอู้กับเมืองสื่อสารกับเมืองเนี่ยผมชอบ
ครับ
เพราะผมว่ามันเป็นตัวตนและเป็นเอกลักษณ์ของคนล้านนาบ้านเฮาเนาะ
แม่นแม่นครับเนาะ
เนาะครับผม
มีเสน่ห์อย่างมานะครับเนาะ
มีเสน่ห์ของมัน ส่วนทั้งเรื่องของขนมขนมไทย
ครับ
ไอ้กินแล้วลำขนาด แล้วก็เห็นอย่างนึงอ่ะหันวางขายหลายหลายเลยถ้าแบรนด์นี้นะ
ครับ แม่นแม่นครับ
เออเดี๋ยวขอน้องฝากร้านเหี่ยกรรม
ได้ครับผม อยากติดต่อเนี่ยครับ เพจแม่มาลัยขนมไทยครับผมติดต่อ Facebook มีเบอร์ติดต่อเลยครับผม
เบอร์อย่างเบอร์อย่าง
ศูนย์แปดศูนย์ครับหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเก้าครับผมครับ
อุ้ยใครที่ชื่นชอบขนมไทย ก็กินค่อนข้างจะยากแล้ว อันนี้เป็นขนมไทยแต๊ๆจะไปลืมแวะอุดหนุนหรือว่าโพจังทักไปในช่องทางของเพจก็ได้ครับ อุดหนุนกันตัวครับเหมาะขนาดสำหรับคลิปนี้ก็มีความยินดี
ครับ ครับผม
เนอะที่ได้พบปะเนอะละออนรุ่นใหม่ แต่ว่าได้ สืบสานวัฒนธรรมในการอู้ของคนเมืองบ้านเฮาดีใจกันนะเลย โอเคขอบคุณภาพตัวไว้เป็นซีดเนาะ
ครับ ครับ
อ้าว
โอเค
โอเค
มาจำเป็นต้องเมาเหมือนลูกพี่ โอเค ขอบพระคุณครับน้องโอเคหวัดดี
ครับ สวัสดีครับ
โอเคหวัดดีครับ
ครับขอบคุณครับ